สวัสดีครับ ผมนายชัชชัย เรืองอนันท์สกุล นักศึกษาชั้นปีที่2 หมู่2สาขาวิชาคณิตศาสตร์ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาเฉลยนะครับ โจทย์ของคณิตประยุกต์1นะครับ A-Level ปี 2567 ครับ ไปดูที่โจทย์กันเลยนะครับ ข้อที่ 15 ก็คือให้ a 1 a 2 a 3จนถึง a n นะครับ เป็นลำดับเลขคณิต ถ้า a 28ยกกำลัง2ลบ a 25ยกกำลัง2เท่ากับ 96 แล้ว a 29ยกกำลัง2ลบ a 24ยกกำลัง2มีค่าเท่าใดครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้ก็เป็นโจทย์ของลำดับเลขคณิตครับโจทย์ของเลขคณิตมีใครยังจำสูตรพจน์ทั่วไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนครับสำหรับลำดับเลขคณิตก็จะมีสูตรของพจน์ทั่วไปนะครับ an เท่ากับ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1 d นั่นเองนะครับ แล้วก็จะใช้สูตรนะครับในการหาคำตอบในข้อนี้ <coughs> ไปดูที่โจทย์กันเลยนะครับ <coughs> จาก a 28ยกกำลัง2นะครับลบ a 25ยกกำลัง2เท่ากับ 96จากโจทย์นะครับ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า ยกกำลังสองตรงนี้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายลบ คุณไม่เอ่ย คุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่า ก็คือ ผลต่างกำลังสองนั่นเอง ผลต่างกำลังสอง มีสูตรว่าอะไรครับ มีสูตรว่า หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนั่นเอง นี่ก็คือสูตรของผลต่างกำลังสองนะครับ <coughs> ไปดูโจทย์ของเรากันต่อสำหรับโจทย์ของเรานะครับ หน้าของเราก็คือเท่าไหร่ a 28หลังก็คือ a 25นั่นเอง แล้วก็กระจายผลต่างกำลังสองได้เลยนะครับ หน้า a 28เนาะ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังเท่ากับ 96เหมือนเดิม จากนั้นครับเราก็จะเข้าในสูตรนี้ต่อเลยนะครับพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะครับไปดูกันต่อ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ 1 d นะครับ แล้วก็เขียนเลย an ของเราคือ a 28เนาะ ก็คือ a 1บวก n ลบ 1 d n ก็คือเท่าไหร่ 28 ลบ 1เนาะ เท่ากับ 27เนาะ โอเค ไม่ยากไม่ยาก เขียนลงไปได้เลยนะครับ บวกกับ 27d ลบกับ a 1รอบนี้เป็น 25 ลบ 1d เท่ากับ 24d นั่นเอง ก็ได้แล้วครับสำหรับวงเล็บแรก วงเล็บต่อไป 28 เขียนได้เลยนะครับ a 1บวก n ลบ 1d ก็คือ 27 เหมือนเดิม เราเรียกเป็นบวกบ้าง นะครับ บวกกับ 24d เท่ากับ 96 เหมือนเดิม ครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ บรรทัดต่อไปได้เลย a 1กับลบ a 1ตรงนี้กระจายลบเข้าไป นะครับ a 1แต่กับลบ a 1ก็หายไปนะครับ เหลือ27ลบกับ24เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 3d สีน้ำเงินดีกว่า เท่ากับ 3d ใส่วงเล็บให้หน่อย ข้างหลังนะครับ a 1บวกกับ a 1ตรงนี้ก็กลายเป็น 2 a 1บวกกับ27บวก 24d เท่ากับเท่าไหร่ครับ 21d นั่นเอง ก็เท่ากับ96เหมือนเดิม ถึงตรงนี้ละ สังเกตไหมว่าจะมี ตัวแปรด้วยกัน2ตัวแปรนะครับแต่ว่าสมการตัวนี้เรามีเพียง1สมการเองนะครับดังนั้นเราก็จะ ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับหยุดไปตรงนี้ก่อน stop แล้วเราไปดู สิ่งที่โจทย์ต้องการดีกว่านะครับ สำหรับสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือ นี่เลย a 29ยกกำลัง2ลบ a 24ยกกำลัง2มีค่าเท่าไหร่นะครับ เขียนไปได้เลยนะครับ จาก a 29ยกกำลัง2ลบ a 24ยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ แล้วก็กระจายผลต่างกำลัง2เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนข้างบนนี้เลย แล้วก็กระจายไปเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับอันนี้ไม่ค่อยสบายนะครับหน้าก็คือ a 29ครับลบหลังก็คือ a 24นั่นเอง คูณกับหน้า บวกหลัง จากนั้นก็กระจายตามพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตด้านบนเลยนะครับ ก็จะได้เป็น a 29เท่ากับ a 1เนาะ a 1บวก n ลบ1ก็คือ29ลบ1เท่ากับ 28d ลบกับ a 1 n คือ24ลบ1เหลือ 23d นั่นเอง ใส่วงเล็บให้เขาก่อน นะครับ จากนั้น มาดูข้างหลังบ้าง เหมือนเดิมเลยนะครับ a 1บวก 28d รอบนี้เป็นเครื่องหมายบวกบ้าง a 1บวก 23d กระจายลบเหมือนเดิม ตัดทอนกันไม่ใช่สิตัดเลขที่ เหมือนกันออกไปนะครับ a 1ลบ a 1หายไป 28d ลบ 23d เท่ากับ เก่งมาก 5d นั่นเอง a 1บวกกับ a 1ก็เป็น 2a 1เนาะ โอเค บวกกับ 28บวก 23d ข้างหลัง เท่าไหร่ 51d ถึงตรงนี้แล้ว นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ สังเกตเห็นอะไรหรือเปล่าเอ่ย นี่ไง 2a 1บวก 51d มีส่วนที่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ นะครับ จัดรูปแล้วก็สามารถมาแทนค่าด้านล่างตรงนี้ได้เลย แล้วเราไปจัดรูปด้วยกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เราก็จะไฟเขียวละ สามารถทำต่อได้ละ 3d คูณกับ 2a 1บวก 51d ครับเท่ากับ 96 ก็ คูณด้วยนะครับ1ส่วน 3d ทั้งสองข้างของสมการ นะครับ ก็จะได้เป็น 2a 1บวก 51d เท่ากับ 96 ส่วนด้วย 3d แล้วก็ตัดทอนได้เลย ตัดปื๊ดตัดปื๊ด เหลือเท่าไหร่ เหลือ 32 ส่วนด้วย d โอเค ได้ตรงนี้ละ แล้วก็นำนะครับ ตัวที่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถนำค่านี้นะครับ มาแทนในสมการตรงนี้ได้เลย โอเค เราทำกันเลยดีกว่า ครับ ก็ 5d ก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ 2a 1บวก 51d เท่ากับ 32 d สามารถตัดกันได้นะครับ d กับ d ก็จะเหลือ 5 คูณกับ 32 ไม่กล้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 160 นั่นเอง เฮ้ย อันนี้เลยมา ได้คำตอบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คำตอบก็คือข้อที่ 3 ของเรานั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับโจทย์ในข้อนี้ของลำดับเลขคณิต ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโจทย์ของข้อที่ 15 นะครับ ของคณิตประยุกต์ 1 A-Level ปี 2567 ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ